เริ่มต้นของการก่อตั้งของศูนย์นะคะ เนื่องจากว่า ศูนย์เรียนรู้ของเรานี้เป็นศูนย์ต้นแบบ ซึ่งมีที่ตั้งเป็นศูนย์กลาง แล้วทีนี้เราได้รวบรวมปราชญ์ต่างๆ เข้ามาอยู่ด้วยกัน มีทั้งกลุ่มทอผ้า มีทั้งกลุ่มกองทุน มีทั้งทุกกลุ่มที่มารวมอยู่ในนี้ แล้วก็มีการพัฒนาฝีมือ ได้มารวบรวมฝีมือ แล้วก็ ลงทะเบียน เอาเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชนเข้ามาผลงานจากหมู่บ้านต่างๆ ได้เข้ามารวบรวมอยู่ตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าเราจะทำอย่างไรจะพัฒนาไปอย่างไร จึงจะต่อยอดในผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มต่างๆ ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปได้มารวมกัน แล้วก็มาคัดสรรฝีมือเป็นเอกลักษณ์ของพวกเรา ซึ่งจะพัฒนาไปในอนาคตข้างหน้า ผลงานดีเด่นและก็กิจกรรมเด่นจะเป็นเรื่องของการส่งเสริม หมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง สำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับคณะกรรมการได้ลงไปดูแลและก็ส่งเสริมในการประกวด จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การรวบรวม กลุ่มต่างๆ และก็ปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้หลากหลายด้าน ที่มารวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อที่จะมาส่งเสริมในเรื่องของความรู้ต่างๆ ทุกคนมีความรู้ทุกๆด้านเข้ามารวบรวมเป็นกลุ่ม แล้วก็อยู่ร่วมกัน แล้วก็ใช้เวทีตรงนี้เป็นที่ศึกษาและก็เรียนรู้ในตรงส่วนนี้ค่ะ
ในการขับเคลื่อนศูนย์บริการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดให้บรรลุวิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชนชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง พวกเราได้สนับสนุน คณะกรรมการศูนย์บริการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากในด้านของการคัดเลือกตัวกรรมการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ทุกคนต้องพร้อมที่จะมีจิตอาสาแล้วก็มีองค์ความรู้ แล้วก็เราสนับสนุนให้มีที่ปรึกษาซึ่งมาจากทุกภาคส่วนราชการ ท้องที่ท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายการพัฒนา สนับสนุนให้เขามีแผนการดำเนินงานที่มีเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนากลุ่มกองทุนต่างๆที่มีอยู่ในอำเภอโพนทองจากการที่พวกเราได้เข้าไปประเมินศูนย์บริการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนเข้ามาพัฒนา คณะกรรมการนะครับเรานำงบประมาณ 150,000 บาทออกมาดำเนินในกิจกรรม 5 กิจกรรมครับกิจกรรมที่ 1 พวกเราพัฒนาตัวคณะกรรมการเองเพื่อพัฒนาศักยภาพให้คนมี ประสิทธิภาพเพื่อให้คนนั้นกลับไปพัฒนางาน ประเด็นที่ 2 ที่เราลงไปขับเคลื่อนการดำเนินงานเราขับเคลื่อนในเรื่องของทุนชุมชนนะครับเราพัฒนากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแล้วก็พัฒนากลุ่มโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขกจนะครับในส่วนที่ 3 นะครับเรานำลงไปพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปต่อยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปจนขณะนี้อำเภอโพนทองมีเครือข่ายแพรฝ้ายโพนทองแล้วก็มีเครือข่ายกลุ่มทอเสื่อกกกระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอโพนทองเข้ามาเป็นสมาชิกครับแล้วสุดท้ายที่เราลงไปพัฒนาเราพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเราสร้างหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่4หมู่บ้านเพื่อเป็นต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่จะพัฒนา หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้ประสบผลสำเร็จครับ